ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา สวัสดีครับ วันนี้จะตัดกุยช่ายส่งแม่ค้าหนึ่งกิโลนะครับ ก็จะมีรายได้ห้าสิบบาท เงินห้าสิบบาทไม่น้อยนะครับ ถ้าได้ทุกวันเดือนหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับ มาปลูกผักสร้างรายได้ เริ่มจากจำนวนน้อยๆไปก่อนนะครับ กุยช่ายที่เห็นผมได้ย้ายมาจากสวนเก่านะครับ เจ้าของที่ยกเลิกการเช่าทำมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ยังหาที่ปลูกไม่ได้ ก็นำมาปลูกไว้ในตะกร้านะครับ ในวงยางรถยนต์เก็บต้นพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ ถ้ายังอยู่ที่เดิมนะครับ ก็จะได้กุยช่ายครั้งหนึ่งประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลนะครับ ขายกิโลละ ห้าสิบ บาท จะมีรายได้เสริมเดือนละ สองถึงสามพัน บาทนะครับ ก็เป็นรายได้ที่ถือว่าไม่น้อยนะครับ ตรงนี้ปลูกมาได้สองเดือนกว่าๆนะครับ กุยช่ายยังโตไม่เต็มที่ แม่ค้าขนมเจ้าประจำหากุยช่ายไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมาตัดให้ก่อนนะครับ วันนี้ตัดกิโลเดียวนะครับ ได้ห้าสิบบาท ในขณะที่ตลาดนครสวรรค์นะครับ ราคากุยช่ายกิโลละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การทำเกษตรสร้างรายได้แบบยั่งยืนนะครับ ต้นทุนต่ำ ความเสี่ยงต่ำ ก็ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบนะครับ เพิ่มผลผลิต หาแม่ค้าประจำไปเรื่อยๆ การปลูกกุยช่ายต้องใช้ระยะเวลานะครับ อย่างน้อย สองถึงสี่ เดือน ก็จะตัดขายได้ในครั้งแรกนะครับ พี่น้องเกษตรส่วนใหญ่ จึงไม่ค่อยนิยมปลูกกันนะครับ เพราะว่าได้เงินช้า และอีกอย่างหาต้นพันธุ์ไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ แต่ก็มีข้อดีนะครับ การปลูกกุยช่าย ปลูกครั้งเดียวตัดขายได้ สองสาม ปีนะครับ คู่แข่งน้อย ราคาดีตลอดทั้งปีนะครับ ถ้าวันไหนไม่ว่างก็ไม่ต้องตัดนะครับ ปล่อยให้กุยช่ายโตไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนปลูกผักอย่างอื่นนะครับ คะน้ากวางตุ้ง ผักชีผักบุ้ง ถึงเวลาไม่ตัดผักก็จะแก่นะครับ ตัดกุ้ยช่ายมาแล้วก็จะมาทำการ ลอกใบเสียออกนะครับ กุ้ยช่ายชุดนี้ ยังเล็กนะครับไม่มีน้ำหนักนะครับใช้เวลาลอกค่อนข้างนานนะครับ ถ้าเป็นกุ้ยช่ายที่โตสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ การลอก ใบเสียก็จะง่ายนะครับ กิโลหนึ่งใช้เวลาลอกไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ กุ้ยช่ายปลูกในพื้นที่หนึ่งงานนะครับ จะได้กุ้ยช่ายประมาณสามร้อยกิโลนะครับ ต่อรอบการตัด ตัดทุกสี่สิบวันนะครับ ก็จะได้กุ้ยช่ายประมาณ แปดกิโลถึงสิบกิโลต่อวันนะครับขายกิโลละห้าสิบบาท ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีนะครับ จะนำกุ้ยช่ายไปส่งแม่ค้าขนมนะครับ ตลาดบ่อนไก่ตลาดเช้าอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ แม่ค้าประจำนะครับขายขนมผักกาดขนมโบราณขายมานานแล้วนะครับใช้กุ้ยช่ายประจำนะครับ ผ่านมาแวะอุดหนุนกันได้นะครับอยู่ข้างๆไปรษณีย์นครสวรรค์ ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ